สุดยอดแท็บเล็ตจอใหญ่ถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วกับ Dengo Mega Plus ทู คุ้มค่าครบเครื่องที่สามารถใส่ซิมโทรได้เล่นเน็ตได้ ดีไซน์ก็หรูหราน่าใช้สุดๆไปเลยค่ะ ทัชสกรีนได้ลื่นไหล ไม่ว่าจะดูหนังหรือว่าเล่นเกมก็ได้จุใจ บอกเลยนะคะว่าของดีไม่ต้องจ่ายแพงค่ะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เมื่อเปรียบเทียบแท็บเล็ตแบรนด์ดังที่ครองตลาดอยู่ตอนนี้ Dengo Mega Plus ทู ก็ไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันแบบเห็นๆค่ะ มาดูกันที่เรื่องกล้อง มองภายนอก Dengo มีกล้องที่มาพร้อมกับแฟลชแต่ว่า iPad ไม่มี จะถ่ายรูปคุณภาพของ Dengo ก็ไม่ต่างจาก iPad มาก แถมหน้าจอก็สว่างกว่าเห็นๆ หรือว่าจะดูหนังหน้าจอของ Dengo โคตรใหญ่ดูได้สะใจกว่าแน่นอนค่ะ
Welcome to the future. Life is good, but it can be better. And why shouldn't it be?
มาวัดกันที่ความแรงบ้างค่ะ จะเล่นเกมมันๆอย่าง อาร์ โอ วี ก็ลื่นไหลไม่แพ้กันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณภาพของ Mega Plus ทู ทำได้ไม่แพ้แบรนด์ดังเลยค่ะ แต่ที่เราให้ได้มากกว่าคือความคุ้มค่าในราคาที่สบายกระเป๋ามากๆค่ะ สิ่งที่ดีที่สุดที่หาที่ไหนไม่ได้เลยก็คือแท็บเล็ตทั่วไปนะคะจะไม่สามารถใส่ซิมหรือว่าโทรได้ แต่ว่า Mega Plus ทู ค่ะ สามารถใส่ได้ถึง สอง ซิม รองรับทุกเครือข่ายค่ะ สามารถโทรได้แล้วก็เล่นเน็ตได้ เชื่อมต่อได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ cellular ค่ะ ไม่พลาดเลยทุกการสื่อสารนะคะ จะเล่น ไลน์ เล่นเฟซก็สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ มาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องกันค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยมีดีไซน์ที่สวยมากๆ ฝาหลังเป็นแบบเมทัลลิกเงางาม ดูหรูหราดูแพงมากๆเลยค่ะ และก็ยังมีมาให้คุณเลือกถึง ห้า สีนะคะ แต่ละสีเนี่ยสวยไม่แพ้ใครเลยค่ะ สำหรับคอเกมต้องบอกได้เลยค่ะว่าหายห่วง เพราะว่า Dengo Mega Plus ทู นะคะ เขามาพร้อมกับระบบ Android และสเปคที่แรง ทำให้คุณสามารถเล่น อาร์ โอ วี ได้สมใจแน่นอนเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาให้แบตเตอรี่มาถึง สามพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมหรือว่าใช้งานหนักขนาดไหน ก็สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยค่ะถ้าพูดถึงเรื่องกล้องตัวนี้นะคะ ถ่ายภาพชัดมากๆค่ะ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลมาพร้อม แอล อี ดี Flash ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซลแถมมาให้อีกด้วยค่ะ ส่วนภาพที่ได้นะคะ ก็ไม่ต่างอะไรจากแท็บเล็ตราคาแพงๆ แถมไม่ต้องไปแต่งเพิ่มให้เปลืองเวลาอีกด้วยค่ะสำหรับคนที่ชอบใช้แท็บเล็ตทำงาน เราแถมให้ฟรีสาย โอ ที จี ที่พร้อมเชื่อมต่อกับเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดค่ะ ให้คุณทำงานได้สบายอีกต่างหาก ใช้งานง่ายไหลลื่น บอกได้เลยนะคะว่ามีแท็บเล็ตตัวนี้ตัวเดียวมีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ที่ควรจะตัดสินใจซื้อมากๆค่ะ เป็นแท็บเล็ตที่ถือได้ว่าคุ้มค่าครบเครื่อง สามารถใส่ซิมโทรได้ เล่นเน็ตได้ แบตเตอรี่ก็อึดถ่ายรูปก็สวย คุ้มแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ สำหรับแท็บเล็ต Mega Plus ทู ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วค่ะ ราคาปกติ หกพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้มีโปรโมชั่นค่ะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ เราจัดให้ราคาพิเศษเหลือเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีให้คุณเลือกถึง ห้า สีค่ะ สีทอง สีเงิน สีดำ สีแดง และสี rose gold ของแถมคับกล่อง รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม คุ้มหนักเข้าไปอีกค่ะ พิเศษเพียง สามร้อย ท่านแรก รับไปเลยหูฟังบลูทูธ ที จี เก้าศูนย์ศูนย์ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณภาพก็ดี ของแถมก็จัดเต็ม ครบครันขนาดนี้ต้องจัดแล้วค่ะ สนใจสั่งซื้อพิมพ์สนใจไว้ที่ใต้คลิป หรือคลิกที่ลิงก์ที่แนบมาได้เลยค่ะ บอกแล้วของดีไม่ต้องจ่ายแพงค่ะ